สวัสดีค่ะ วันนี้เบบนะคะก็มาอยู่ที่เอมาร่าคลินิกสาขาราชพฤกษ์นะคะ เราไม่ได้เจอกันนานเลยใช่ไหมคะเบบกลับมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะพามาชมนะคะ เคสนี้คุณหมอไอนะคะ เหลาหุ่นแบบว่าให้เป็นนาฬิกาทรายเลยนะคะ ปังมากขอบอกเลย แต่ว่าก่อนอื่นเรามาดูภาพก่อนทำกันก่อนนะคะ นี่นะคะ เคสนี้เห็นไหมคะ สัดส่วนเห็นไม่ชัดเลยนะคะ หุ่นส่วนเว้าส่วนโค้งอะไรไม่มีแอบกระซิบนะคะ ว่าหลังทำออกมาแล้วแบบปัวปังเวอร์หุ่นแบบอย่างนี้อย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเคสนี้รายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปถามคุณหมอไอซ์กันได้เลยนะคะ
สวัสดีครับก็วันนี้มาตามนัดเนาะอย่างที่หมอบอกไว้เมื่อวานว่าวันนี้จะมีไลฟ์เคสน่าสนใจ2เคสเลยเป็นเคสรีวิวนะคนไข้ยอมให้ถ่ายดูสัดส่วนนะว่าหลังก่อนทำหลังทำจะเป็นยังไงนะครับก็
สวัสดีค่ะ
หมอมาเล่าเคสให้ฟังก่อนเคสนี้เป็นเคสผู้หญิงไทยอายุ30ปีน้ำหนัก59สูง158นะครับเคสนี้มาดูดปรับสัดส่วนจริงๆถ้าได้เห็นเคสภาพ before ก่อนแล้วว่าคนไข้เนี่ยลักษณะเป็นทรงถังเบียร์ก่อนหน้านี้เป็นทรงถังเบียร์คือไม่มี curve ไม่มี shape คือต้องเคสนี้ที่หมออยากเล่าให้ฟังประเด็นคือการดูดไขมันเนี่ยไม่ใช่ว่าดูดออกให้เยอะที่สุดนะไม่ได้ดูดออกแบบเอาปริมาณไขมันจริงๆแล้วหลักการดูดไขมันเทรนสมัยใหม่เนี่ยคือการดูดทำ shape คือไม่ใช่ว่าโอ้ยดูดเยอะแล้วมันจะสวยนะคือมันคือการตรงนี้ดูดเยอะตรงนี้ดูดน้อยตรงนี้เหลือไว้อันนี้คือหลักการที่สำคัญที่สุดในเทรนดูดไขมันสมัยใหม่หรือเทรน2021เนี่ยคือจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับอย่างเช่นมันจะมีตำแหน่งไหนที่เราควรจะดูดออกหมดเยอะเลยนะครับแล้วก็ตำแหน่งไหนที่เราจะเหลือไว้อันไหนที่เป็นจุดดีจุดด้อยของคนไข้จุดด้อย เราก็เอาออกให้หมดนะครับตรงไหนที่เป็นจุดเด่นอย่างเช่นก้นเนี่ยเราก็เก็บเอาไว้นะอย่างเคสนี้เป็นเคสตัวอย่างที่ดีเลยนะครับคือเคสนี้ก่อนหน้านี้เขาเคยเป็นคนทรงตัวเล็กนะแต่ว่าเราคุยกับคนไข้ก่อนนะตอนแรกเลยอะ step การดูดไขมันปรึกษาดูดไขมันกับหมอเนี่ยเราจะคุยกันก่อนว่าสไตล์ที่คนไข้ชอบคืออะไรมันจะมี pear shape ที่หมอเคยทำไลฟ์ไปแล้วมี pear shape มีหุ่นทรงนาฬิกา pear shape ก็คือจะเป็นทรงเอวคอดๆเล็กๆเลยแล้วทรงก้นใหญ่ๆแบบนึกถึงพวกลาตินอเมริกานะครับถ้าทรงหุ่นนาฬิกาทรายคือหน้าอกแล้วก็คอดเป็น LS แล้วขาคือตรงก้นกับตรงหน้าสะโพกเนี่ยจะพอๆกันอันนี้เขาเรียกว่าทรงหุ่นนาฬิกาทรายแล้วก็จะมีทรงสตรอเบอรี่ทรงสตรอเบอรี่คือเล็กหมดเลยก้นก็เล็กเอวก็เล็กท้องก็เล็กอันนี้คือเล็กหมดเลยอันนี้สไตล์เกาหลีนะก็ อันนี้เราจะมาคุยกันก่อนว่าคนไข้ชอบสไตล์ไหนอย่างเคสเนี่ยเขาต้องการทรงหุ่นคล้ายๆทรงกึ่งนาฬิกาทรายด้วยแล้วก็ออก pear shape หน่อยคือไม่ได้ต้องการให้เล็กมากแต่ต้องการให้มันมี sex appeal ครับคือประมาณว่า มีความเป็นผู้หญิงอยู่คือก้นเนี่ยขอให้คงไว้ให้กลมแต่ว่าเขาต้องการก้นให้มันทรงกลมสวยซึ่งตอนแรกเขามาปรึกษาหมอในเรื่องของการเติมก้นแต่หมอบอกเขาแล้วว่าเฮ้ยก้นของคุณอ่ะสวยอยู่แล้วมันไม่จำเป็นต้องเติมไขมันนะครับอย่างเคสเนี้ยดึงแมสลงหน่อย โอเคเราก้นอ่ะสวยอยู่แล้วแต่แค่ว่าทำไมมันดูตันเพราะว่ามันมีไขมันพอกอยู่ตรงแถวด้านบนอ่ะเอาให้ดู เนี่ยเห็นไหมอย่างเคสเนี้ยเขาต้องการให้ก้นเป็นทรงกลมสวยนะแต่ว่าต้องการให้เป็นหุ่นนาฬิกาทรายตอนแรกเขามาปรึกษาเรื่องการเติมก้นซึ่งบอกว่าไม่ใช่เราต้องดูดไขมันอย่างเคสเนี้ยเราจะมีตำแหน่งที่เราดูดหมดก็คือตรงเนี้ยเราจะดูดออกเยอะเลยตรงเอวเนี่ยเราจะดูดจนไม่เหลือเลยแล้วทำ J Plasma อีกแนบที่ผิวมันติดกับกล้ามเนื้อไปเลยคือต้องไม่มีไขมันแล้วผิวต้อง firm แน่นตรงแถวเอวนะฮะตรงด้านบนเนี่ยนะครับแล้วก็เราจะวาดรูปก้นให้มันเป็นทรงกลมก้นเราต้องการให้มันเป็นออกมาเป็นทรงกลมจุดสุดท้ายนะฮะแล้วก็พอการที่มันเป็นทรงกลมเนี่ยตรงขาด้านนอกเนี่ยเราจะมีตำแหน่งที่ดูดออกไม่หมดด้วยเพราะว่าถ้าเราดูดออกหมดก้นก็จะไม่กลายเป็นทรงกลมมันจะกลายเป็นทรงสี่เหลี่ยมแทนนะฮะเพราะงั้นไอ้ตรงแถวก้นเนี่ยตรงด้านล่างเนี่ยเราก็จะดูดออกไม่หมดนะครับแต่ว่าตรงพอลงมาด้านล่างหน่อยเนี่ยตรงหลังตรงขานอกละไอ้ตรงนี้เราก็จะดูดออกจนหมดเพื่อที่จะให้สุดท้ายมันออกมาเป็นทรงกลมสวยที่สุดนะครับแล้วก็ตรงก้นเนี่ยไอ้ตรงก้นด้านบนเนี่ยมันก็จะมีส่วนหนึ่งที่ถ้าเราจะทำเชฟมันเป็นทรงกลมได้เนี่ยมันก็จะมีตำแหน่งไล่ไปเรื่อยๆครับดูดหมดดูดไม่หมด ดูดไม่หมดเหลือไว้เยอะระดับหนึ่งเยอะมากๆนะฮะมันก็จะไล่ไปซึ่งก้นเนี่ยเราก็จะไม่แตะเขาเพราะเราคุยกันแล้วว่าอ๋อเฮ้ยเราต้องการเป็นหุ่นนาฬิกาทรายให้ก้นทรงกลมสวยที่สุดนะครับเรามาดูหลังทำกันทันทีนะเคสนี้หมอดูดด้วย body-jet นะครับ เราก็ทำ J Plasma ด้วยนะครับก็เพราะงั้นเราจะได้แบบเป็นหุ่นนาฬิกาทรายเลยเรามาดูหลังทำทันทีกันนะครับ เห็นไหม ว่าตอนแรกคนไข้เนี่ยอย่างที่หมอชี้ให้ดูว่า เห็นไหมตอนแรกคนไข้ทรงเป็นลักษณะทรงตันๆแต่ตอนนี้กลายเป็นหุ่นนาฬิกาทรายเรียบร้อยแล้วเป็นทรงนาฬิกาทรายมีจุดเว้า จุดเว้าตรงเอวเนี่ยที่หมอบอกตอนแรกเขาจะเป็นตันๆเห็นไหมตรงก้อนตรงเนี้ย ตรงโอ้ เห็นไหมตรงนี้ เป็นตรงเป็นตันๆมีเนื้อตรงนี้เยอะอยู่เนี่ยตรงนี้ครับตรงนี้เป็นจุดที่เราจะเก็บออกหมดนะครับ อันนี้เห็นไหมพอหลังทำปุ๊บเราจะดูดตรงนี้ออกจนหมดเลยแล้วแตะแล้วทาด้วย J Plasma เอา J Plasma ยิงเพื่อแตะให้มันเป็นผิวกาวไปเลยนะฮะแล้วตรงตำแหน่งตรงนี้ตำแหน่งตรงก้นตรงนี้ตอนแรกเขายังไม่เป็นทรงกลมเห็นไหม เราตรงนี้เราก็จะไล่ดูดแต่ว่าดูดไม่หมดตรงนี้เราจะดูดเก็บเหลือเอาไว้เพื่อให้สุดท้ายมาก้นมันยังเป็นทรงกลมอยู่ นี่เห็นไหมนะครับ เนี่ยตรงนี้พองั้นถ้าเกิดเราดูดตรงนี้หมดสุดท้ายมาก้นจะไม่ได้เป็นทรงกลมอันนี้ถึงเป็นหมอแต่ถ้าเกิดถ้าจะเอาดูดแบบเก็บไขมันเยอะๆนะหมอดูดตรงนี้อย่างเดียวหมอก็ได้500 ซีซีละแต่สุดท้ายผลลัพธ์ออกมาสวยไหมมันไม่สวยนะฮะแล้วก็เห็นขาด้านนอกให้ดูขาด้านนอกอีกหน่อยนึง นี่เห็นไหมว่าตอนแรกอะขากับก้นของเขารวมกันไปเลย แล้วคราวนี้ถ้าพองั้นถ้าเกิดเราจะเก็บเชฟเขาให้เป็นทรงกลมได้ตรงนี้เราต้องดูดออกระดับหนึ่งตรงนี้ที่หมอบอกว่าตรงนี้เราต้องเก็บออกระดับหนึ่งนะแต่ตรงนี้เราต้องดูดหมดเลยเพื่อสุดท้ายมาให้มันจะกลายเป็นทรง curve ออกมาสวยทันทีเห็นไหมแล้วสุดท้ายมาเคสนี้หมอไม่ต้องเติมไขมันเลยนะเคสนี้หมอไม่ต้องเติมไขมันก้นเลยหมอดูดทำ shape รอบด้านข้างอย่างเดียวตรงนี้ สุดท้ายมาจะได้เป็นทรงกลมสวยเลย อย่างเงี้ยคนไข้ไปใส่ G-string ไปใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ยรับรองระเบิดเถิดเทิง หาดระเบิด <laughs> นะครับก็เคสนี้ผลลัพธ์ออกมาคนไข้ happy แน่นอนตรงกับความต้องการของคนไข้นะฮะก็ดูดเอวดูดขานะครับแล้วก็ทำเป็น shape ทรงหุ่นนาฬิกาทรายใช้เทคนิคเป็นประจำของเอมาร่าคลินิกคือ Plasma Jet ดูดออกและทำกระชับผิวผิวไม่ย้วยแน่นอนนะครับไม่ว่าจะดูดไขมันออกเยอะขนาดไหนเราใช้ J Plasma ก็สามารถทำให้ผิวกระชับได้ทันทีไม่ต้องกลัวว่ามันจะย้วยนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวหมอเสร็จเดี๋ยวจะพลิกตัวทำด้านหน้าต่อก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเคสหน้าเป็นเคสที่น่าสนใจอีกเคสหนึ่งเป็นเคสดูดหน้าท้อง LS แล้วก็ Sexy Line นะฮะเป็นเคสที่ทำ Sexy Line แบบทำขึ้นมาใหม่เลยและเคสนี้หมอจะฝังลึกด้วยนะใครสนใจอยากมี LS Sexy Line เดี๋ยวมารอดูกันนะครับน่าจะเคสหน้าน่าจะเสร็จประมาณ6โมงใครที่รอดูอยู่ก็ติดตามได้นะครับตอน6โมงนะครับโอเค
โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเคสนี้บอกเลยว่าปังมากนะคะ ที่เอมาร่าคลินิกของเรานะคะคุณหมอนะคะดูดแบบอย่างมีคุณภาพนะคะ ไม่ดูดน้อยจนเกินไป ไม่ดูดมากจนเกินไปนะคะ ออกแบบเหลาสัดส่วนให้กับทุกเคสเลยนะคะ อยากได้แบบไหนบอกคุณหมอได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากดูดไขมันตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่นะคะ เริ่มต้นนะคะตำแหน่งละ 25,000 บาทนะคะ ดูดไขมัน 2 ตำแหน่งขึ้นไปนะคะ ฟรีนะคะ fat stem cell หน้าใสนะคะ ไฮเฟมกระตุ้นกล้ามเนื้ออันนี้ก็เป๊ะปังมากเลยนะคะ ใครอยากมีซิกแพค sexy line ห้ามพลาดนะคะและของแถมอื่นๆกว่า 30 รายการเลยทีเดียวนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถทักแชทหรือว่าทักไลน์มาได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ วันนี้นะคะช่วงเย็นๆนะคะ ประมาณ 6 โมงนะคะ ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณหมอนะคะ จะมาไลฟ์เคสสวยๆให้ดูอีกเคสหนึ่งบอกเลยว่าน่าสนใจไม่แพ้กับเคสนี้เลยนะคะ
มีคำถามค่ะมีคนถามว่าดูดแล้วเติมสะโพกเหรอคะ
ค่ะ เคสนี้นะคะไม่ได้เติมเลยค่ะ เดี๋ยวให้มาดูอีกทีหนึ่งนะคะ คุณหมอไม่ได้เติมเลยใช่ไหมคะ
เคสนี้ไม่ได้เติมสะโพกนะครับก็เคสนี้จริงๆเขาอยากเติมสะโพกนะแต่หมอบอกก่อนว่าคือด้วยเคสนี้ก้นเขาสวยอยู่แล้วแต่ว่าแค่ไขมันอ่ะเขาพอกอยู่ผิดตำแหน่งอย่างเช่นเขาไปพอกอยู่ตรงนั้นด้านบนกับด้านล่างพอเราเหลาเสร็จปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นก้นกลมสวยเหมือนเติมก้นเลยใช่ไหมฮะแต่ทั้งที่จริงๆหมอไม่ได้เติมไขมันก้นเลยหมอแค่เหลาส่วนอื่นออกมากๆแล้วแต่ว่าใช้การดูดเนี่ยแหละเป็นการวาดรูปให้ก้นออกมากลมได้นะครับแต่ว่าบางคนอ่ะไม่ต้องดูเป็นเคส by เคสนะคือบางคนอ่ะโอ้ก้นเขาก็ไม่มีจริงๆถ้าอย่างนั้นอ่ะหมออาจจะต้องเติมนะอันนี้ต้องมาเข้ามาตรวจร่างกายอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วคนที่มีน้ำหนักเยอะอยู่แล้วฮะส่วนใหญ่ไม่จำเป็นต้องเติมก้นก็ออกมาสวยได้แล้วโดยที่ไม่ต้องเติมนะครับ
นี่นะคะ เห็นก้นแบบสวยๆ shape สวยๆเมื่อกี้ อันนี้คือก่อนทำนะคะ เห็นไหมคะว่าคุณหมอของเรานะคะ ออกแบบรูปร่างเฉพาะสัดส่วนของใครของมันเลยนะคะ ใครที่มีปัญหานะคะ อยากรูปร่างแบบไหนลองเข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนได้นะคะเอมาคลินิกเราปรึกษาฟรีทั้ง2สาขาเลยนะคะ ทางรัชโยธินแล้วก็ราชพฤกษ์เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ตอนเย็นวันนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดดาวไว้เลยนะคะ กดดาวติดตามเพจไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดไลฟ์เด็ดๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวไปก่อนนะคะ แล้วเรามาเจอกันตอนเย็นอีกทีหนึ่งนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ